ศศิในวันนี้ไม่ใช่ผู้หญิงที่ร้องไห้กลางดึกอีกต่อไป เธอสร้างตัวจากศูนย์ ล้มแล้วลุก เจ็บแล้วจำ จนมีกิจการเล็กๆ ที่เติบโตด้วยน้ำพักน้ำแรง เมื่อศศิเห็นชื่อแพรวในใบสมัคร หัวใจเธอเต้นแรง ไม่ใช่เพราะแค้น แต่เพราะเธอรู้ดีว่าความเจ็บปวดหน้าตาเป็นอย่างไร แพรวก้มหน้า เสียงสั่น หนูขอโทษค่ะ หนูรู้ว่าหนูไม่สมควร แต่หนูอยากเริ่มต้นใหม่จริงๆ ศศิเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงนิ่ง แต่หนักแน่น บริษัทนี้ไม่เหมาะกับคุณค่ะ ไม่ใช่เพราะอดีต แต่เพราะฉันไม่อยากทำงานกับคนที่ไม่เห็นค่าความถูกต้อง แพรวเดินออกไปทั้งน้ำตา ในวันที่เธอไม่เหลืออะไรเลยจริงๆ และในวันนั้นเองศศิได้พบกับที นักลงทุนที่เข้ามาร่วมงาน ผู้ชายที่ไม่ถามถึงอดีต ไม่สนใจแผลในใจ แต่เลือกจะเคารพในตัวตนของเธอ ทีไม่ได้สัญญาว่าจะรักตลอดไป แต่เขาสอนศศิว่าความรักที่ดีไม่ต้องแย่ง ไม่ต้องแข่ง และไม่ต้องทำให้ใครเจ็บ สุดท้ายแล้ว ผู้หญิงที่แย่งสามีคนอื่น ไม่ได้แพ้เพราะกรรม แต่แพ้เพราะไม่เคยสร้างอะไรด้วยตัวเอง และผู้หญิงที่เคยถูกทรยศไม่ได้ชนะเพราะโชค แต่ชนะเพราะไม่ยอมแพ้ชีวิต บางครั้งการเสียคนผิดคือการเปิดทางให้คนที่รักเราจริง เดินเข้ามาในชีวิต